ก็คือมันมีอะไรให้เราเลือกอยู่นะฮะจริงๆแล้ว นะครับ บางครั้งถ้าเรามองแล้วว่า องค์กรของเราเนี่ย ไม่ได้ มีความเจริญก้าวหน้า อย่างที่เราอยากจะเป็นเราก็ต้องเสาะแสวงหาองค์กร ที่ทำให้เรา ดี ยกตัวอย่าง ถ้าให้คุณเลือกโรงแรมที่เพิ่งเปิดกับโรงแรมที่เปิดมานานแล้วคุณจะเลือกอะไร เพราะอะไรฮะ คุณเป็นหัวเดียวเป็นหางใช่ไหม ถูกไหม เพราะถ้าคุณเปิดโรงแรมที่เพิ่งเปิดเนี่ยโอกาสที่คุณจะไต่เต้าขึ้นเป็นระดับหัวหน้าก็มีสูงถ้าคุณ มีความสามารถ ใช่ไหมฮะ แต่ถ้าคุณเป็นหางเนี่ยโหต้องรอตั้งกี่ปีกว่าได้ ไต่เต้าขึ้นไป นะฮะ นะฮะ นี่เดี๋ยวให้ดูหนังสือนิดหนึ่งนะ หนังสือที่ใช้นะครับก็บางบทก็จะสำเนาให้แต่ว่าเดี๋ยวข้างต้นเนี่ย จะก๊อป อันนี้คือหนังสือการจัดการนะฮะมุมมองของนักบริหาร นะครับ มันมาหนังสือเนี่ยมาก็แถมซีดีด้วยก็ลองดูนะฮะถ้าใครคิดว่าอยากจะซื้อ หรือว่าคิดว่า อยากจะซื้อไว้นะครับ ก็ลองไปดูตามศูนย์หนังสือดูนะ แต่ว่าจะสำเนาให้ในบทที่เราเรียนกันนะแล้วก็ เดี๋ยวจะก๊อปไอแผ่นเนี่ย แผ่นหรือใครมี handy drive ไหมฮะ มาจุ๊บไปเนี่ย PowerPoint ไปได้เลย นะเพราะว่า
อืม
PowerPoint นี่มันก็คือ มาจากเล่มเนี่ยเขาให้ไว้เลย
อืม
สามารถจะก๊อปไว้กับตัวเองได้ก็ไปเปิดเอาได้ ใครเอาเครื่องมาก็เปิดดูในเครื่องได้เพราะบางครั้งเนี่ยรูปสมมุติว่าผมปริ้นมาใช่ไหมฮะ